โอ้เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนี่
อรชุนเล็กครับ
อรชุน
ครับ
อรชุนเล็กค่ายอะไร
ต่อเวียงชัยครับ
สอเวียงชัยโอ้โหเดี๋ยวนะนะแล้วแล้วเงินโอ้โหเอาไปไหนนี่ ฮะฮะอาชีพเหรอ
อาชีพครับ
โอ้โห โอ้สุดยอดเลยน้องไอ้ไอ้ยกไหนที่ว่าโดนนับอ่ะ
ยกยกสอง
ยกสองไปโดนอะไรไปโดนอะไร
โดนหมัดครับ
โดนหมัดเหรอจังหวะนั้นเนี่ยลงไปเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วคิดว่าเรากลับมาได้ไหมเอาถามตรงเลย
ก็ คิดว่าจะเรียบร้อยเหมือนกันครับ
ฮะ อะไรนะคิดว่าจะเรียบร้อยเหมือนกันแล้วเราฮึดกลับมาได้ไง ฮะ
ก็
ฮะ
หัวใจครับ
หัวใจเหรอ ไม่ เรามั่นใจยกไหน มันเนี้ย
ยกยกสี่ครับ
ยกสี่เหรอยกสามยังไม่มั่นใจเหรอ
ครับยก ยกห้าครับยกสี่ยกห้ามัน
ฮะ
ยกสี่ยกห้าครับมัน
มั่นใจสองยกนี้
ครับ
คู่ชกแบบแทบจะ หมดเกลี้ยงเลยเนาะ
ครับ
เอ้ยถามนิดนึงรู้ไหมว่าไอ้อาชีพมาตั้งแต่ยกไหนรู้ไหม
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าชกตามเกมเลยลุยอย่างเดียวโอ้โหวันนี้ชกที่นี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
ก็ สองสามครั้งครับ
สองครั้งแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงเป็นไงบ้าง
ก็ แพ้แพ้แพ้หนึ่ง แพ้แพ้หนึ่งชนะสองครับ
อ่าโอเคนะโอเคนะอายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ละ
สิบเก้าครับ
จังหวัดไหน
เออ
จังหวัดไหน
กระบี่ครับ
กระบี่ ตั้งแต่ชกมวยมาเคยได้เยอะขนาดนี้ไหม